สวัสดีครับคลิปนี้เฮียยอดแห่งศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะพามาชมนาฬิกาโบราณจริงๆยังไงครับเฮียยอด
กับ ประติมากรรมของ อะไร กระดูกจามรี
ทำจากกระดูกจามรี
แล้วอันเนี้ยแพงที่สุด
อันไหนครับ
เนี่ย
ชุดนี้
ชุดนี้ที่
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ยาเขาเรียกชุด ไม่ใช่จริงท่าหลานไม่ใช่ คู่นี้ฮะก็บอกว่าแพงที่สุดนี่ฝรั่งบอกนะ
ครับ
เขาเรียกว่าเหมือนกับ ที่ใส่ของพระพุทธองค์อ่ะ
ครับมงกุฎ
อัฐิ
ครับ
อะไรนะเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่ามีแค่ไม่กี่อันของโลก อันนี้ดูจำกระดูกจามรีก่อน นะท่านดูวิจิตรพิสดารเรื่อง
เขามาต่อกันใช่ไหมครับเยอะ
ใช่ใช่ใช่นะอันนี้คือฮ่องเต้แต่ไม่รู้องค์ไหน อันนี้คือฮองเฮาก็ไม่รู้องค์ไหนเหมือนกัน นะครับ ข้างในก็จะเป็นนาฬิกา
ครับนาฬิกาโบราณ
อันนี้มองดูเหมือนงาช้างไหมท่าน เนี่ยก็คือกระถาง นี่กระถาง เนี่ยงาช้างสามคู่นี้ตอนนี้แทบไม่ต้องหาละ
แล้ว
เพราะว่าอันนี้มันเป็นของโบราณ
ครับ
ของโบราณ นาฬิกาทุกเรือนเนี่ยอะไรนะ ได้เลยได้เลย ก็เชียงแสนเลยเชียงแสนเลยนะ ไม่ต้องเรียกแล้วก็ใส่ไม่ไปนะ แล้วก็ ไม่รู้ท่านจะเอาอะไรก็ท่านรอแป๊บนึงนะ นี่ให้หนังสือคนละเล่มด้วย
เฮียยอดครับนาฬิกาโบราณ เดินได้ไหมทุกวันนี้
ทุกเรือน
บางเรือน
ทุกเรือนก็ยังไม่ได้ไขแต่น่าจะเดินได้
ทุกเรือน
เพราะว่าที่ไขแล้วก็
ครับ
นะครับ
โอเค
นาฬิกานี้ก็100 กว่าปี
100 กว่าปี
ครับ
ไม่เก่ามาก
ก็มีบางเรือนนู้นนานนานหน่อย
เก่า เรือนไหนเป็นพระเอกครับเฮียยอด
มันก็เป็นพระเอกทุกเรือน
นึก
<laughs> เพราะมันรูปทรงไม่เหมือนกัน
ครับ
นะ อันนี้เราเคยออกไปแล้วนะเคยออก
ครับออกอีกครั้งหนึ่งก็ได้เผื่อคนว่ามาชม
ใช่ใช่
นี่เป็นห้องนาฬิกาโบราณ
กับ ประติมากรรมกระดูกจามรี
ครับ
ซึ่ง ผมว่าคนไทยน้อยคนที่จะได้เคยเห็นนะ
ครับ
น้อยคนที่จะได้เคยเห็น อันนี้ประติมากรรม ขั้นสูง ของฮ่องเต้ ไม่ใช่ของชาวบ้านธรรมดานะ นี่เครื่องเก็บของฮ่องเต้นะเนี่ย
อ๋อ
นี่เครื่องใช้ฮ่องเต้ <coughs> ท้องตลาดก็มีบ้างแต่อาจจะไม่เก่าถึงนี้
ครับ
นี่ท่านลองดูนะเนี่ย อันนั้นมันมังกรนะ อันนี้คือหงส์นะครับ
ครับ
ขอโทษนะฮะเนี่ยนี่คือหงส์นะครับ นะหงส์อันนั้นคือมังกรนะฮะดูดีๆความสลับซับซ้อน
นี่เป็นงานหรือเป็นอะไร
กระดูกจามรี
เป็นกระดูกจามรีมา
ใช่
เลี้ยงร้อย
ครับ
มาเลี้ยงร้อยเป็นตัดเป็นชิ้น
กระดูกจามรีทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะกระดูกจามรีหมดเลย นั่นก็เทพเจ้าแต่ละองค์พระสังกัมจังนอน ไม่ใช่สังกัมจัง นั่นแหละ องค์เทพนะฮะ ลองดูผมก็จำชื่อเทพไม่ค่อยได้ <coughs> อ่ะไปอีกห้องหนึ่ง เขาบอกชุดนี้เขาบอกหายากที่สุด ชุดนี้หายากที่สุด
ไม่เคยเห็น
ครับท่าน
สำหรับคลิปนาฬิกาโบราณ
อันนี้ตาที่ฮ่องเต้ใช้
ประเทศจีนแค่นี้ครับสวัสดีครับ